ขิงเพียว จบทุกปัญหาเส้นผมด้วยสมุนไพรไทย ไร้สารเคมี เชน คเชน หรือเชนไมค์ทองคำล่าสุด comeback กลับมาทำงานเพลงอีกครั้ง กับสังกัดใหม่ที่มาที่ไปจะเป็นยังไงไปฟังกันค่ะ
สวัสดีครับผมเชน คเชนทร์จากค่ายไทยเรคคอร์ดครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีครับมีพี่แดงกับพี่ชัยครับผมได้มอบโอกาสให้มาได้บริหารเรื่องเพลงในค่ายได้มาอยู่ในค่ายได้มาทำเพลงเองปล่อยของตัวเองก่อนเลยฮะเพลงนี้เป็นเพลงขุนช้างฮะบักขุนซ้าง
ค่ะ อือฮึ แรก อืมอืม
จะออกซอโซ่หน่อยเพราะว่าเป็นคำอีสานฮะ
ค่ะ
ก็เป็นผลงานเพลงที่อกหักนี่แหละฮะเป็นสองในสองวรรณคดีรวมกันครับ
ค่ะ
มีเงาะป่ามีขุนช้างมีรจนาครับ
อือฮึ
จริงๆแล้วคือเพลงที่จะอัดไม่ใช่เพลงนี้ฮะคือเป็นเพลงที่ซื้อมาอีกเพลงหนึ่งก็คือซื้อมาจากอาจารย์ปรีชาปัดภัยครับชื่อเพลงว่าพญาฮักแต่พอได้มาฟังเพลงนี้รู้สึกว่าชอบแต่มันเป็นของผู้หญิงนะฮะ
อ่ะ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยว่าขอขอทางค่ายว่าผมขอร้องเพลงนี้ได้ไหมเขาเลยทำดนตรีให้เลยมาอัดเป็นเพลงนี้
อืม มีปรับเนื้ออะไรอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ได้ปรับเลยฮะก็เป็นเป็นวรรณคดีมาแบบนี้เลยเนื้อหาก็จะมีแบบว่า ขุนช้างนี่จะเป็นคนที่หน้าตาดีมากในตอนเริ่มนะแล้วก็นางเอกของเราก็ชอบกับขุนช้างส่วนเงาะป่านี่ก็คือจะขี้เหร่ฮะ
อืม
พอได้ออกไปทำงานต่างเมืองแล้วกลับมาแล้วเราหน้าตาดีนางเอกก็เลยเปลี่ยนใจมาชอบคนนี้แล้วก็ขุนช้างก็เลยต้องมาอกหักเพราะว่าตัวเองเริ่มไม่ดูแลตัวเองแล้วเริ่มขี้เหร่ลง
อืม เหมือนเศร้าอะไรอย่างนี้
ใช่ครับผมก็เดินเงาะป่าแย่งไป
เออเรื่องนี้มีหลายมีหลายตัวละครที่มาจากหลายๆวรรณคดีเลยนะ
ใช่ครับผมยากครับยากตอนซ้อมมันไม่ใช่อย่างนี้ฮะก็คือแบบขุนซ้างมันแปลงร่างบ่ได้คือเงาะผมจะไปแบบนี้แบบเอา
อ่าอ่า
แต่พอไปอัดจริงๆเขาไม่เอาคือเงาะอย่างนี้เขาจะเป็นคือเงาะอย่างเงี้ยมันก็มาหลายเทคฮะหลายเทค
อ่า
<laughs> ใช่ครับ
หลายเทคมากเลยใช่ไหมคะท่อนเนี้ย
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
เพราะเราไม่เคยทำแบบนี้
ทีนี้ต้องโชว์ลูกเล่นลูกคอเข้าไปอีก
เออ
<laughs> ใช่ครับ
เรา create เองด้วยไหมคะการร้องนี่นั่น
ก็มีส่วนฮะมีส่วนแต่ส่วนมากก็คือต้องตามตามคนคุมฮะก็คือได้อาอาจารย์เต้ยครับอาจารย์เต้ยที่อยู่กับครูสลาครับ
จารย์เต้ยปิยวุฒิอ่า
ครับผมมานั่งคุมให้ทั้งสองเพลงเลยฮะ
เกรงไหมคะ
เก่งมาก <laughs> รู้สึกว่ามันไม่เหมือนตัวของตัวเองฮะแบบทำอะไรก็เฮ้ยน้องไอ้หนูหนูเขาจะบอกอ่าเริ่มเหมือนไผ่แล้วนะ
ค่ะ
<laughs> อะไรเราเราเสียงเหมือนไผ่อะเริ่มเหมือนไผ่แล้วนะอย่าเหมือนไผ่มากลูกอย่าเหมือนไผ่มากอะไรเงี้ยพอร้องไปนิดนึงก็ไผ่มาอีกแล้วอะไรเงี้ยใช่
อ่าเรื่องเหมือนไผ่แล้วค่ะ เออ เออ เออมันติดใช่ไหมคะ
ติดครับมันติดแล้วแล้วเสียงโทนมันคล้ายๆกันนะพอพอร้องเพลงแนวๆอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งคล้ายไปอีกฝากผลงานเพลงใหม่ด้วยนะครับผมชื่อเพลงว่าบักขุนซ้างนะครับผมติดตามได้ในทางไทยเรคคอร์ดนะครับผม YouTube ไทยเรคคอร์ดครับ
ใครที่ชื่นชอบเสียงร้องเพราะๆละมุนละมุนของหนุ่มเชน คเชน อย่าลืมตามไปหาชมหาฟังกันนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย